ฮะสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผม TELEX GAMER TV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาอยู่ในช่วงอธิบาย skill การ์ดนะครับ skill Battle Spirit ต่อไปก็เป็น Buddyfight เหมือนเดิมที่ผมบอกจะทำช่องอธิบาย skill ครับ น่าจะยาวนานหน่อยก็ขอให้ดูให้จบก่อนนะครับ โอเค <coughs> เริ่มกันเลย เออ ลืมบอกไปอย่างทำไมช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปก็กูติดเรียนซัมเมอร์ครับ เรียนซัมเมอร์ครับผมเรียนซัมเมอร์นะโอเค เริ่มกันเลยตัวแรก กรประกายแสง Shining Dragon Effect Level หนึ่งถึง Level สามของมันคือ อะไรวะสามเมื่อการสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนะครับสปิริตนี้ถูกอัญเชิญ เอฟเฟกมันก็คือสามารถอัญเชิญซอสสามารถอัญเชิญ Brave Spirit ได้หนึ่งตัวและโดยตัวที่อัญเชิญนั้นจะไม่ต้องเสียค่าร่ายโอเคเลเวลหนึ่งเลเวลสามครับเอฟเฟกเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ พลังห้าพันเหมือนเดิมเลเวลสองครับ เลเวลสองถึงสามนะครับ เอฟเฟกทำลายสปิริตคู่แข่งที่ที่มี บี พี ไม่เกินห้าพันครับหนึ่งตัวครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเรื่องข้อมูลชาร์จเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำใต้คลิปนะครับ ไม่ใช่ ไม่ได้ทำใต้คลิปทำหลังทีหลังครับ ตอนนี้ผมทำช่วงอธิบาย skill อยู่ เดี๋ยวคราวนี้อธิบายก่อนอ่ะวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวท่านผู้ชมมองไม่เห็น เออ ตรงนี้ ตรงนี้โอเค อันที่สองก็คือการ์ดที่ทุกคนรอคอยทุย Sword Brave Spirit นั่นเอง ดาบศักดิ์สิทธิ์ Shining Dragon นะครับเว้ยทำไมกูต้องทำเสียงนี้ด้วยวะพอเอฟเฟกของมันก็คือทำลายทำลายการ์ดทั้งหมดที่มี บี พี ไม่เกิน สามพัน ของฝ่ายตรงข้าม แต่ว่าเอฟเฟกชาร์จเนี่ยครับเอฟเฟกชาร์จแล้วก็ Brave เอฟเฟกมันก็คือสามจะสามารถทำลายสปิริตรวมขอบเขต หนึ่งพัน สมมติไอ้ตัวนี้มันมี หนึ่งพัน ใช่ปะตรงนี้ หนึ่งพัน มีขอบเขตชาร์จเนี่ยครับ หนึ่งพัน ก็รวมกับอันนี้เป็น สี่พัน แล้วก็อันนี้มันก็มีกลายเป็น ห้าพัน ก็สามารถทำลายอีกฝ่ายได้ ห้าพัน ทั้งหมด โอเคมา อุ้ยจะเหี้ยอันนี้นี่คือผมใส่ปลอกไว้เพื่อไม่ให้มันเป็นรอยอะครับ ผมห่วงมากเลย ส่งใบนี้ เออจะว่าไปคนติดตามช่องผมก็ยี่สิบสามคนแล้วนะครับ ขอให้ติดตามต่อไปนะครับ อย่าเลิกเลยผมขอร้อง ของช่องผมก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสามคนอะต่อไปก็คือมังกรผู้สังหารดวงดาวดักวูมโนวาที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่า นี่ครับมังกรสังหารดวงดาวดักวูมโนวานะครับ นี่ <coughs> เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามนั่นก็คือสปิริตนี้ไม่สามารถรวมร่างได้ โอเคเฮียเลยแล้วมึงจะบอกกูทำเพื่ออะไรเพราะมันไม่มี skill รวมร่างไอ้ควายสปิลแล้วก็ skill เวลสองเวลหนึ่งถึงเวลสองเมื่อสปิริตนี้โจมตีสามารถเลือกโจมตีไปยังสปิริตรวมร่างของคู่แข่งได้ สมมติอีกอีกฝ่ายเขาเขาใช้ Brave อยู่นะครับอีนี่ก็สามารถโจมตีได้ แล้วเลเวลเอฟเฟกต์เลเวลสามก็คือ แป๊บนึงอ่านก่อน เบฟของคู่แข่งไม่สามารถอยู่ในรูปแบบสปิริตได้โอเค <coughs> ก็คือสมมติอันนี้จะโจมตีปุ๊บ แล้วก็ เบฟก็แล้วเบฟมันก็ถอดออกใช่ไหมครับแล้วมันก็จะน่าจะลงสู่สายไปเลยหรือเปล่า ใช่ปะวะ เออสปิริตเหรอถ้างั้นถ้าทุกคนรู้เอฟเฟกต์ของตัวนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างดีคลิปใต้ล่างคลิปได้ด้วยให้ด้วยนะครับผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดการเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ต่อไป เออ อันนี้อันนี้เอฟเฟกต์อันนี้ เมื่อการ์ดใบนี้เนี่ยครับเอฟเฟกต์ เห็นไหมครับ นี่ครับแคปช้าเหมือนดึง capture เอ้ยกูติดคำนี้ละเอฟเฟกต์นี่ก็คือเมื่อ เมื่อการ์ดนี้ต่อ ต่อสู้กับสปิริตรวมร่างของคู่แข่งการ์ดสปิริตนี้จะบวกหนึ่งหมื่นเอฟเฟกต์โคตรดีครับถ้าเป็นเลเวลสามหมื่นพวกคุณนึกดูนะครับ มันจะเป็นสองหมื่นสามโคตรเทพเลยเนี่ยโอ้โหจ่ายแค่ ห้าเม็ดเองอุ้ยเอฟเฟกต์ดีว่ะชอบชอบชอบ <coughs> เดี๋ยวผมหาตัวแรกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้ต่อด้วยตัวเออตัวนี้ก่อนแล้วกัน มันอยู่ในภาคหนึ่งหรือภาคสองนี่แหละผมก็ไม่รู้คอมเมนต์กันด้วยนะครับนี่ครับ สุดยอดจักรพรรดิมังกรซีโซฟีดนั่นเอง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  capture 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 เห็นใช่ไหมครับโอเคเอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสามมันก็คือ เมื่อสปิริตนี้ เมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญ <coughs> สามารถอัญเชิญการ์ดสปิริตที่มีคำว่าอะไรบ้าง S อะไร อะไรเนี่ยแหละครับ ในชื่อหนึ่งใบบนมือเราได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าร่าย แล้วก็เออ ได้ต่อ สปิริตเลเวลหนึ่งถึงสาม เราสามารถย้าย core จากสปิริตใบอื่นมาวางลงบนสปิริตใบนี้ได้ <coughs> โอเคจบ ต่อมา เดี๋ยวนะครับที่ผมยัง สปิริตตัวต่อไปก็คือ หน้าเทวราชซิคาทาโอ ดาคอนที่ผมเคยบอก เอฟเฟกต์มันคือเมื่อสปิริตนี้ถูกทำลาย core เราจะเพิ่มมาหนึ่งเม็ดเอฟเฟกต์ก็ดีอยู่ ต่อมาก็ Magic Extra Cross นั่นเองคงทุกคนคงจะรู้ครับ เอฟเฟกต์เราจั่วการ์ดสองใบจากนั้นแสดงการเป็นบทสุดถ้าของเราถ้าเป็นการ์ดสปิริตสีแดงนั้นให้นำให้นำขึ้นมือแล้ว ถ้าไม่ใช่ให้วางกลับบนกองการ์ด ตามเดิมไม่ต้องสลับนะครับ หรือถ้าใช้ไอ้ตรงนี้ครับ สปิริตบวกสองพันโอเค โอเคตัดจบคลิปไม่ใช่ไม่ใช่พี่กันนะครับ ต่อไปก็ magic เหมือนกันครับ Revive Draw นะครับ นี่ครับ Revive Draw Revive Draw ครับ เราจั่วการ์ดสองใบหรือนำสปิริตหนึ่งใบใน กอง สุสานของเราครับ กลับขึ้นมือได้หนึ่งใบ โอเค เอฟเฟกต์ก็ดีนะ ผมใช้กับเพื่อน แล้วก็ทิฟแฟนผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ การ์ดใบนี้ ทำลายสปิริตของคู่แข่งที่ บี พี ไม่เกิน สองพัน ได้สองใบครับ โอเค โอ้ยอันนี้มันยาวก็ช่างมันเถอะ อุปกรณ์ส่งมังกรขึ้นสวรรค์แม่งขึ้นสวรรค์เลยดิสัส ช่องของมันคือเลเวลหนึ่งหรือเลเวลสอง เมื่อเราเสียคอจากการโจมตีสปิริตของคู่แข่งทำลายสปิริต ฮะ สปิริตคู่แข่งทำลายสปิริตแล้วก็ อ๋อจากการโจมตีของสปิริตคู่แข่งครับทำลายสปิริตคู่แข่งที่ บี พี ไม่เกินห้าพันหนึ่งใบโอเคโคตรเจ๋งหรือเปล่าเจ๋งตรงไหนวะ อุ้ยอันนี้มาแล้วครับ การ์ดที่ผมชอบเอฟเฟกต์มันดีครับ ไม่ได้ชอบนะครับมิลาไวเวิร์นครับ เมื่อการ์ดใบนี้โจมตีจั่วการ์ดหนึ่งใบโอเค จบ รอเล่นรอเล่นยังมีต่อ แล้วก็ต่อไปก็การปะทุของแมกมาแห่งเมืองเมืองดาราเหรอโอ้แม่งดาราเต็มเลยอ้าวไว้ตายแล้วทุย เอฟเฟกต์ของมันก็คือเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสอง สปิริตเผ่ามังกรดวงดาวทั้งหมดของเราจะ บี พี บวกสองพันเลเวลสองคือเมื่อสปิริตของคู่แข่งถูกทำลายโดยความสามารถของสปิริตเราจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค นี่ครับ ดูให้ดีๆ ใช้ได้นะ เอฟเฟกต์ดี นี่คือการที่ผมรีวิวไปแล้วนะครับเนี่ย บอก skill ไปแล้วโอ้ยอันนี้ครับเอฟเฟกต์ที่ผมก็น่าจะชอบอยู่นะครับ นี่ครับ ไวออนวออะไรนั่นแหละ ผมอาจจะอ่านชื่อไม่ถูกบ้างนะครับ แต่ก็ขอให้ติดตามผมกันด้วยก็แล้วกันครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงอะไรอย่าไปสนใจแล้ว สามารถทำลายสปิริตสีแดงในสนามเราหนึ่งใบ เมื่อเพื่อเมื่อเมื่อจบการต่อสู้จบ end phase ทันทีความสามารถนี้ใช้ได้ กับ end phase ของคู่แข่งเท่านั้นนี่ สมมติคู่แข่งโจมตีเรามาเราใช้การ์ดใบนี้ทำลายสปิริตเราหนึ่งใบคู่แข่งก็จะโจมตีตัวนั้นได้แค่มาใส่เราได้แค่ตัวเดียวแล้วก็จะจบ end phase กับคู่แข่งทันที ต่อไปก็ Triple Claw นี่ครับนี่ครับ Triple Claw โอเค เอฟเฟกต์มันก็คือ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  มันเป็น burst set นะครับ ทำลายสปิริตของคู่แข่งหนึ่งใบที่มี บี พี ไม่เกิน สี่พัน จากนั้น สามารถจ่ายคอร์สเพื่อให้ความสามารถในส่วน เมอะไร main main ทำงานได้ ของการนี้ทำงานได้ ถ้าเอฟเฟกถ้าเราจ่ายคอร์สนะครับ จ่ายคอร์สนะครับ จ่ายก็ตามจำนวนครับ จ่ายสองคอร์สแล้วก็จะจั่วเราจั่วการ์ดได้สองใบ แล้วก็เปิดการ์ดไว้บนสุดถ้าเป็น ถ้า จั่วการ์ดแล้วก็เปิดการ์ดไปบนสุดถ้าเป็น X และสีแดงให้นำขึ้นมือครับมีสองใบครับเบิร์ดเบิร์ดมีสองใบเองไม่เราเสียพลังชีวิตนะครับลืมบอก อาจจะรีวิวไม่ค่อยละเอียดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเนี่ยเนี่ยเสียงซอนแซนมาแล้ว กูพูดไม่ชัดอีกแล้ว ต่อไปก็กอลี่กาเลอร์อะไรเนี่ยแหละกาเลอร์เลอเลอเลอมากเลย เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสองว่าสปิริตนี้โจมตีสปิริตนี้บวกสองพันจนจบการต่อสู้นะครับโอ้โห แล้วก็มังกรไอน้ำซิกโมเกอร์นะครับโอ้ย อันนี้ทำลายสปิริตของคู่แข่งที่ บี พี ไม่เกิน สี่พันนี่ครับ หนึ่งใบนะครับเอฟเฟกต์ก็ดีว่ะ สำหรับคนที่ใช้เป็นนะ ผมไม่ค่อยใช้นะครับ วางตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคต่อไปก็คือ ออก้าดากอนนั่นเอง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 นะครับออก้าดากอน เป็นไม่ใช่ของภาคนี้ครับผมภาคอื่นแล้วผมเอาของภาคอื่นมารวมเลยครับโอเค เอฟเฟกต์ของมันก็คือเมื่อเลเวลหนึ่งเลเวลสองเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญสามารถแสดงการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเราได้สามใบ นำการ์ดที่มีความที่ ที่มีความสามารถ เบฟจากจากที่แสดงขึ้นมือหนึ่งใบการ์ดที่เหลือนำไปไว้ ใต้สุดของกองการ์ดโดยเรียงสลับได้โดยเรียงลำดับได้ สปิริตเรามีคำว่า เดอะไร อะไรเนี่ยอยู่ในชื่อการ์ดทุกใบสนามเราได้นี่ครับเอฟเฟกต์ผมไม่ค่อยมีแบบชื่อแบบนี้อยู่ในสนามโอเค <sighs> กลุ่ม ไม่ได้กลุ่มหรอกขี้เกียจ พอดีพ่อแม่ผมอยู่ผมไม่ค่อยได้อัพคลิปอะครับต้องขอโทษประทานโทษอยู่ด้วยครับที่จริงผมมีเวลาว่างนั่นแหละตอนเรียนพิเศษเสร็จผมเลิกแค่ตอนเที่ยงเองแต่ว่าพ่อแม่อยู่ผมเลยอัพคลิปไม่ได้นะครับพ่อแม่ผมไม่ให้ทำ อันต่ออันนี้ก็คือซันพิลล่าดากอนนะครับ เอฟเฟกต์เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสองเมื่อสปิริตนี้ถูกอัญเชิญนำการ์ดสปิริตหรือ Brave เผ่ามัง มังกรดวงดาว ใน triple อะไรวะในสุสานเราหนึ่งใบกลับขึ้นมือได้ หรือในสนามนี่แหละเฮ้ยในสุสานในสุสานเออ แล้วก็ความสามารถตรงนี้ข้างล่างก็คือทำลายขอบเขตหนึ่งพันเหมือนเดิมที่ผมบอกไปแล้วครับโอเคสปิริตใช้มันใช้ Brave นะครับใช้กับ Brave ต่อไปก็คือมังกรวังวังเพลิงไฟสตอมโยเยอรไนก็ถุย กูไม่ได้คืนอย่างที่คิด ทำลายสปิริตของคู่แข่งที่ บี พี ไม่เกินสับพันหนึ่งใบโอเคเจ๋งมาก ต่อไปก็มอนโดซุนนะครับ ไม่มีความสามารถอะไรครับ โคตรกากเลย ต่อไปก็เบฟของภาค เบฟสปิริตก็ของภาคเบฟ Battle Spirit Brave แบบทุกคนอาจจะคุ้นหน้า มังกรปืนใหญ่บากันเนอร์ เงื่อนไขการรวมร่างก็คือ เมื่อสปิริตรวมร่างนี้โจมตีเราจั่วการ์ดหนึ่งใบทำลายสปิริตของคู่แข่งหนึ่งใบที่ บี พี ไม่เกินสี่พันถือว่าดีนะครับเนี่ย ดีดีดี จั่วการ์ดได้หนึ่งใบด้วย ต่อไปก็โอ้โหเบฟติดกันสองสองใบเลย ไปก็ดัสดัสเวิลด์เบฟสปิริตนั่นเอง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 ผง เมื่อสปิ ความสามารถเมื่อ เมื่อเบฟนี้ถูกอัญเชิญทำลาย อะไรวะ โอ้ยช่างมันเถอะ ไปหากันเอาเองนะครับเนี่ย ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกครับ อย่ามาด่าผมว่าควายนะครับ ผมอ่านไม่ออกอยู่แล้วครับ อย่ามาด่าผมว่าควายนะครับ แล้วก็เงื่อนไขรวมร่างเมื่อสปิริตเมื่อสปิริตนี้รวมร่างโจมตีทำลายสปิริตของคู่แข่งที่ บี พี ไม่เกินสามพันหนึ่งใบเย่คุย คุยเอ้ย ขอโทษที่หยาบคายนะครับ พอดีกูห้ามไม่ไหวครับ นี่ไงห้ามไม่ไหว ต่อไปก็มังกร ซุมพูเซอร์เซนอะไรดาคูนอะไร